ดีค่ะเพื่อนๆอุ้ย คุยโทรศัพท์อยู่ เฮ้ยฮัลโหลสั่งพิซซ่าหน่อยสิ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง I'm Your Smile นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นด่าน obby เหมือนเดิมค่ะ โอเค อุ้ย เลือกความยาก เอายากแล้วกัน มันก็ต้องแบบเราเก่งแล้วใช่ไหม เราก็ต้องเล่นแบบยากๆบ้างอะเนาะ โอเค เปิดไปอุ๊บ ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าให้ครูเห็น อย่าให้ครูเห็นนะ อย่าให้ครูเห็นนะ โอ๊ย โอเค เปิด เปิด ไปละ ไปละ โอ้โห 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 ไป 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 โอ้ ครูสร้างกับดักไว้ด้วย มีมือถือด้วย เราต้องไปเก็บใช่ไหมเนี่ย มือถือเนี่ย โอเค ไป ไป ค่อยๆ ค่อยๆ ฟึบ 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 โอเค อุ้ย เลเซอร์ เลเซอร์สูงเลย โอ้โห ไป อ่ะ save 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 ปุ๊บ กระโดดลงไป กระโดดไป ตายปุ๊บอะ เก็บมือถือมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเนาะ โอเค กด กด กดปั๊บ อันนี้ออกมาปั๊บ รอต่อไป เอ้า มันขึ้นเป็นอันที่สามได้ไง เฮ้ย เกินไปแล้วนะ ไม่เก็บด้วย โอเค ค่อยๆ กับดักอยู่ตรงหน้าเลย โอ๊ย ตายแล้ว ไม่เป็นไร ไม่ได้ทันได้สังเกต โอเค ค่อยๆเลี้ยวไปเดี๋ยวนะ เอา อ๋อ ที่ไหนเนี่ย อู้ เงียบเลย โอ้โห โดนครูจับได้แต่แล้ว คุณครูเดินเร็วโคตร โอ้โห กด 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 อย่า อย่าจับ อย่า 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 อย่านะครูนะ อย่านะ อย่านะ ไป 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 โอ้โห ตกใจแล้ว โอเค เริ่มจาก A เลยดีกว่า มา A แล้วก็ B A B B แล้วก็ตัด เฮ้ย C จ้ะ เอ้ยเนาะ เอา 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 คือกระโดด กระโดดได้ โอเค เจอมือถืออันที่สองแล้ว เราต้องหาให้ได้เท่าไหร่เอ่ย หาให้ได้ประมาณ 10 อันเหมือนเดิมเนาะ โอเค เปิด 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 เอ้า เฮ้ย เราปีนไปไหนอะ อ๋อ ก็ว่ากล่องนี้มันทำอะไร มันต้องมีอะไรสักอย่าง ฮึบ ฮึบ ค่อยๆ วาง ชึบ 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 เปิดได้แล้ว กระโดดขึ้นไป โอเค ใช้แค่สองอันก็พอแล้วเนาะ กระโดดไปครับ ไม่มีอะไรตามมาใช่ไหม ไม่มีเลยใช่ไหม โอ้โหเอาเปิดสิครับ ต้องโดดไปทางนี้ แล้วก็กระโดดโอ๊ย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 กระโดดไม่ติดไปโอ๊ย กระโดดไปอึ๊บมา ไปตรงนี้เรามีอะไรอีกไหมเนี่ย เดินผ่านไม่ได้ด้วยตัวสูงเกิน หนักใจ ไม่มีที่เซฟด้วยไปใหม่ ไม่เป็นไรเอ้า What เมื่อกี้ เกมนี่มันยังไงเนี่ยอ่ะโดดไปอ่ะง่ายๆชิวๆแต่ตายบ่อย เยี่ยมเลย อันที่สามเจอแล้วไป โอ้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 ตายแล้วตายแล้วอึ๊บ ชุบชุบชุบไปไปไป ไปเราไปไหนต่อเอ่ย ไปแล้วโดดตรงนี้เหรอ อ๋อ โอเค โอเค ไปต่อ เขาวงกตชัดๆเลย อุ้ย ไปทางไหนเนี่ย โดดข้ามเลเซอร์ โอเคข้ามกระแสไฟอู้ กดแล้วเราก็ต้องย้อนกลับไป เรียบร้อยครับ โอ้อะไรอ่ะ เปิดไปฝั่งละโอเค ลุยครับ อ้าว ตายเหรอ โดนเหรอ เฮ้ยอ้าว โดนเหรอ What โอเคไม่โดนไม่อ๋อต้อง โอ้ ใจเย็นๆ ใจร่มๆค่อยๆกระโดดไปเนี่ยมันโดนได้ไงอ่ะ อะไรอ่ะเราก็ไม่มีผีด้านหลังแล้วนี่นา เนี่ย มันโดนได้ไง เฮ้ย ค่อยๆกะตำแหน่งถ้าตายนี่ไม่เล่นแล้วนะ โอเค เปิด ผู้ใดอยู่ด้านหน้านั่นน่ะ มีหนวดด้วย โอ้ สุดยอดเลยด้านล่างน่าจะมีน้ำพริกนั่นเนี่ยว่าละ โดนจิตเดียวไม่ได้เลยเนาะ ย่า ฮึบ ไปครับผม หุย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  หุย เฮ้ย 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 โดดอะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย เกินไป โอเค เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะ เพราะว่าเขาโดด เขาโดดทุกครั้งที่โดนกระสุนอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เอา ยิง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 เร็ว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  เร็ว โอเคโอ้ ฉันคงไม่ได้เปื้อนใช่ไหมเนี่ยโอ้ตายแล้ว ตายแล้ว กด อะไรอะ A B C A B C What is this? B ก็ต้องเอาไปติดตรงนี้ ส่วน A ก็ต้องเอาไปติดตรง นี้ แล้ว C ก็ต้องเอาไปติดตรงนู้น ง่ายอยู่ง่ายอยู่ง่ายอยู่ไปครับ อะไรอ่ะ หนอขึ้นไปตรงนู้นกันใช่ไหมไปด้วย โอเค ค่อยๆกระโดดฟึบ ค่อยๆกระโดด คือ หนึ่งกระโดดเร็วไป ถูกไหม เนี่ยมันกระโดดเร็วไปเดี๋ยวมันมีเส้นสายสีขาวอยู่นี่นะน่าจะใช้ได้นะ เป็นอะไรกับออบบี้นะวันเนี้ย เนี่ยมันไม่ได้ เหยียบเส้นสีขาวไม่ได้เลย ค่อยๆกระโดด ทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้อ่ะ งง อะไรกัน น่ะกระโดดขึ้นบ่ได้กระโดดขึ้นบ่ได้มันต้องเอาอะไรไปสักอย่างเนี่ย โอ้ยกระโดดบ่ได้เลย เอ๊ะ แล้วตรงนี้ฉันตกไหม เส้นสีขาวเหยียบไม่ได้งั้นฉันอยู่ตรง นี้แล้วก็กระโดด มันต้องกะระยะห่างด้วย โอเคเลย ค่อยๆเดินเดินเดินตัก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  เอ้า หยิบโทรศัพท์มาแล้วก็เริ่มใหม่ ทำไมไม่สังเกตให้ดีๆนะโอ้ย กระโดด ค่อยๆอย่ายืนบังที ไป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 โอ้ย ตายละยืนบังอะไรเนี่ย ค่อยๆไปเปิด ไป เดินตัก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  หนีคุณครูดีกว่า อุ้ย พอมองมือถือนี่อุ้ย คนอุ้ยแล้วตอนเนี้ยครูอยู่ ครูครับผมโอ้โหครูตดมาด้วยตดเพื่อเพิ่มความเร็ว ใช่ด้านบนหรือเปล่านะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ฟิว วายวายครูมาไม่ได้วาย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 โหตดตดตด ครูตดเหม็นมาก ครูควรไปห้องน้ำนะคะ โอเคครูตามมาปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยไม่ตามไม่ตามไม่ตามโอเค แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ โอ้โหสุดยอด ไปกันต่อครับชิวๆครับรอบนี้ โอเคผ่านมา10 นาทีละใช่ไหม ใช่ไหม โอเคครับไปเปิดปุ๊บเปิดเปิดเปิดติ โอ้โหด่านเลเซอร์ใหม่ มือถือมีไหม ไม่มีนะ โอเคกระโดดเดี๋ยวนะ อ๋อ มันไม่ได้อยู่ใกล้กันโอเค ชึบชึบ ชึบ ชึบ ค่อยๆกระโดดครับ กระโดดไปชึบ กระโดด กระโดดกระโดด โอ้โห ฟิว อุ้ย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  ไม่เห็นจริงๆหรอกเนาะ เนาะ โอเค ไปค่อยๆค่อยๆกระโดดกระโดดโดด ไปทางไหนต่อเอ่ย โอเคค่อยๆไป ค่อยๆไปนะครับ เอ้ยเอ้ยเกือบ ไม่เกือบอ่ะ อันแรกแค่เกือบอันสองไปเลย โอ้หนักใจจริงๆเลยโอ้โห สุดยอดมาก อุ้ย อุ้ย กดดีครับ อ๋อเป็นลมโอเคฟิวฟิว โอ้โหหน้าโดนขอบเต็มๆเลยโอ้ตายแล้ว โอเคเปิดไป ไม่มีโทรศัพท์เนาะ อย่าให้เห็นว่ามีนะ ร้องไห้เลยนะ โอเคไปมีลูกศรแตะด้วยอะไรอะ อีกละครั้งนี้ต้องเปิดโอเคขอบคุณมากครับ อุ้ยมีไม้กระดานด้วยอ่ะเขาเอาไปทำอะไรเอ่ยอ๋อเอาไปวางฟึบ ไม้กระดงไม้กระดาน ไม้กระดานไม้กระดงอู้อ้าว อุ้ย ไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้โอ้ยจะมาชนทำไมเนี่ย โอ้นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ มันดีไม่ดีไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลยนะ นั่นนั่น ทุกคนครับ มันนิสัยไม่ดีเลยนะครับ มันแย่งอ่ะ โอเค โยนไม้ทิ้งไปเลย อู้ อุ้ย ตายแล้ว เลเซอร์เต็มเลย ว้าย กระโดดกระ นั่น อีกแล้ว ยังไม่ทันได้กระโดดเลย อะไรนี่ ฮึบ ขอไปคุยกับคนสร้างเกมหน่อยได้ไหมครับ ทำไมมันถึงได้ง่ายขนาดนี้ครับ ง่ายเกินไปอะเปล่าครับ นั่น นั่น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 มีเลเซอร์ด้วย โอ้โห เลเซอร์ เลเซอร์ โอ้โห โอ้ย หัวชน โอ้ย โอ้ย หัวตอนนี้ มึนตึ๊บเลย โอ้ตายแล้ว โอเค ด่านเลเซอร์ซูมออกไม่ได้ด้วย อุ้ย แต่เมื่อกี้รอดมาได้ไงนี่ What โอ้ย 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 ออกจากโรงเรียนไปหาหมอด่วนเลย ไม่ไหวเลย หัวนี่คือ อุ้ย นม อุ้ย น่าอร่อยนะ กินดูโหอุ้ย อะไรนี่ ได้รับพลังวิ่งเร็วกับกระโดดสูงมาด้วย โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลย สุดยอดนะ สุดยอด สุดยอดเกิน หยิบนมมาอีกครั้งหนึ่งดิ กิน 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 เอ้า ทำไมไม่ได้วิ่งเร็วอ่ะ เอ๊ะ อ๋อ มาละ มาละ โอเค โอเค ฟึบ กระโดด ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าให้พลาด อย่าให้พลาด ไม่งั้นมันจะ ติดอะไร ติดบัตรอะติดบัตรน่าจะใช่นะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เรียบร้อยครับ เรียบร้อย จริงๆ เดินถอยหลังกิน ฟึบ ภาพในหัว เอา เนี่ยแหละครับ โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆ อีกแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห กินตรงหน้าประตูตรงนี้แหละ เรียบร้อยครับ ต้องกด2ครั้งครับ โอเค ครั้งนี้ไม่เก็บมือถือแล้ว มันแบบ อะไรก็ไม่รู้อะ คือมันตายบ่อยเกินนะ เอาจริงๆอะ มันไม่สมกับเป็นมืออาชีพเลย แต่เก็บไปก็ไม่เสียหายถูกปะ ถอนคำพูดเมื่อกี้เลย <laughs> นั่น นั่น เก็บไป ไม่น่าเสียหาย แต่ตายอีกรอบ ตายอีกรอบเพื่อมือถือ <sighs> เดินย้อนกลับไปไกลๆเลยนะ โอเค กิน แล้วมันก็ไม่ทำให้ โอ้ โอเค ขอบคุณครับ คือเหมือนมันต้องย้อนกลับไปก่อนอะไรประมาณนี้อ่ะ ไปต่อยาวๆ ชิวๆ Let's go อุ้ย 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 เฮ้ย มีแสงออกจากตัวเราด้วย อุ้ย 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 โอ้โห เจ๋งอ่ะ โคตรเจ๋ง โอ้โห ตดด้วย ตัวเราตดเอง โอ้ ไม่น่ากินเยอะเลย กินอัดไปกี่ขวดอันนั้นน่ะ โอเค ประตูทางออก มันจะต้องมีอะไรแน่ๆ เชื่อสิ นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห คู่หุ่นยนต์ ครูคิดว่าครูจะทำอะไรผมได้เหรอครับ หึ ครูทำอะไรผมได้งั้นเหรอ ดู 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 เต้นระบำ โอ้ย ครูยิงมาทำไมเนี่ย อ้อ วิ่ง ครูครับ โอ้โห ครู ครูไม่เอา ครูครับ โอ้โห เต้นระบำ โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โห ตายแล้ว ตาย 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 ตายพอดี ตายพอดีครู ครูเอ้ย ครูเอ้ย ผมจะตายแล้ว ครูยังไม่ตาย เลือด เลือด เลือดครูอะ เลือดครูอะ อ้าย เลือดครูอ่ะโอ้โหเลือดผมแดงครับ โอ้ยครูอ่ะไม่เอาไปผมเถอะครับ <laughs> ผมแค่อยากกลับบ้านไปหาแม่ ครูอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยอ่ะ อะไรกัน โอ้โหโอ้โหอู้อู้โอ้โหอีกแล้ว จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ตีตีกระโดด ครูกระโดดมาปั๊บผมกระโดดตามฟึบ ครูคิดว่าครูจะเอาชนะเด็กอย่างผมได้เหรอผมฝึกมาดีนะครูผมไปฝึกกับไททันมาเลยนะ โอ้ยครู หัวปวด ปวดหัว โถครูครับ ครูยอมให้ผมฆ่าซะดีๆเถอะ นั่นตาย เรียบร้อยเลย โอ้โหครูเลือดเต็ม ปวดหัวเลย โอเคปวดหัว ฮึบ มาครูมาต่อสู้กันดีๆไม่เอาไม่เต้นระบำไม่ โอเค เราแค่โจมตีไปเรื่อยๆ แค่นั้น ชึบหลบซ้ายหลบขวาแล้วครูกระโดดไป โอ้ยโอ้ยหลบไม่ทัน โอเค เรารู้ละโอ้ยโดนตีเต็มๆเลย โอเค ครูจังหวะนี้แหละครูเต้นระบำฟึบฟึบฟึบอุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ครูกระทืบครูกระทืบผมทำไม ผมไม่มีประกันนะครู ครูผมไม่มีประกันเดี๋ยว โอ้ยครูครับ ยอมตายซะดีๆเถอะ ผมไม่สู้กับครู ผมไม่เอาละ ผมไม่เอาละครูเอ้ย มาดิตายพร้อมกันนี่แหละ มาดิ ตายพร้อมกันนี่แหละถ้าจะตายอ่ะ มา ไม่เอาครูผมเลือดนิดเดียวครูอย่า ครูยอมตายเถอะ โห ร้ายกาจ ผมจะไปฟ้องแม่ ผมอุตส่าห์เสียเงินไปตั้งหลายบาทนะครูนะ โอ้อย่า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 ผมจะตายอีกรอบหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวคนผู้ชมเขาบอกว่าอุ้ยทำไมเล่นอู้ กระจายออกไปแล้วดีมากครับครู ทิ้งระเบิดไว้ที่โรงเรียนสักนิดหนึ่ง นี่จ้ะ โอเค ไปขับรถกันเถอะ อุ้ย ไปขับรถ โอ้โห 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 รถ ถนนเป็นแบบพื้นปูน เอ้า โอ้ตกใจหมด โอ้ตกใจหมด โอ้ my gosh โอ้ my gosh วิวสวยมาก วิวเห็นด้วย วิวได้เห็นด้วยแบบไม่ต้องใช้พลังวิเศษ จะตกไหมเนี่ย <laughs> ไม่กล้าไม่กล้าเดี๋ยวเริ่มใหม่อีกไม่เอาโอ้เขาสร้างดีนะ เดี๋ยวเขาวางระดับชั้นโอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆโหเขาไปน่าจะไปเรียนยิมนาสติกมานะ โหอันนี้ครูไขมันเยอะเกินไปเปล่าครับ อันนี้ลูกครูเหรอครับ โอ้โห ฟันน้องแหลมมากเลยนะครับ ตากระโตนะครับ หน้าครูนี่คือไขมันเยอะมาก สงสารเราจะกินขาหมูมาเยอะ โอ้โห บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จุ๊บมากบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ